ปู่ไม่ยอมครับตอนนี้คุณปู่ไม่ยอมคุณปู่ไปแล้วครับ
โอ้โหชิดขวามากเลยอ่ะซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
โอ้
โอ้โห
ไม่เข้าสายเลยครับตอนนี้คุณปู่ไปแล้วเรียบร้อย
ลั่นลั่นลั่น
ไม่อยู่ครับไม่อยู่โอ้ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้วครับ
เฮ้ยยาวยาวกว่าตาชาดิอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
สุดซอยอ่ะ
มันมีทางออกเปล่าวะ
นี่นี่นี่
เฮ้ยสุดซอยกว่าตาชา
โอ้โห
โอ้ยยอมไม่ได้
เรียบร้อยเป็นไงล่ะครับ
โอ้ยสุดซอย
ยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่า
เฮ้ยวางขวดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ยอมไม่ได้ด้วย
อุ้ยยอมไม่ได้
ปู่รู้เหลี่ยมไม่ยอมชิด
โอ้ยปุ๋ยรู้เหลี่ยมครับตอนนี้เจอคนปู่ครับเป็นไงครับ
ยอมไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับก่อนครับ ผมบอกแล้ว ไม่สู้เก๋าไม่ได้ครับ
ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ครับ
ครับผม
เขาเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกว่าเขาไม่ยอมเห็นไหมเขาไม่ยอมครับไม่ยอมครับไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมครับไม่ยอม อ่ะมาครับมาดูครับมาดู ทีนี้มาดูนะครับรู้เหลี่ยมแล้วครับรู้เหลี่ยม เดี๋ยวไปปั่นเละก็พอเดี๋ยวฟอร์ดแดงตามกุด
เฮ้ยไอ้ฟอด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 เอามาดิ
ไงไม่แน่เดี๋ยวดูดูคันนี้ก่อนดูคันนี้ก่อน ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไอ้กบขาวไอ้กบล้อไปแล้วกบล้อไปแล้ว
โอ้ยเราไปเลี้ยวกลางไปเล่นกลางเลยกลางเลยอ่ะ โอ
ท่ายาไปท่า
เรียบร้อย
้
ยา
โอ้ไปได้ไปได้ครับไปได้ครับ
โอ้ย
ยานี่แหละ
เป๋อ่ะ ว่ามันงู
ไปไปเป๊ะวะ
เป๋ครับเป๋
เป๋กันเบิดละ
โอ้โห
มันปลาไหล